ชื่อเสียงดังก้องหนองบัวลำพู ชื่อเสียงดังก้องหนองบัวลำพู เป็นเมืองน่าเที่ยวน่าอยู่ เชิดชูด้วยคุณธรรม มีสารสมเด็จนเรศวรเทิดทูนหนุนนำ เที่ยวชมภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินคำนำสี วิไล หนองบัวเรามีของดีมานาน ขุดกวางสร้อยเป็นแหล่งโบราณ
อะไรร่วมกันว่า ความต้องการวิเคราะห์ปัญหาสังเคราะห์ในเรื่องของตำบลมีศักยภาพยังไงบ้าง
เป็นตำนานโลกา ลือไกล
ก็จะไปจัดเวทีนู่นอีกทีหนึ่งนะครับวันที่แล้ว
เที่ยวโนนสังกินปลา
นะครับ
สีบุญเรืองเที่ยวบุญ
ก็ ทำสภาเกษตรทีนี้ที่เราเลือก
บังไฟ นากลางชมทอผ้าไหม
ตำบลดงสวรรค์ก็เนื่องจากเราได้ไป เห็นในเรื่องของ
สุวรรณคูหาเชิญมาเที่ยวกัน
กลุ่มอาชีพนะครับ แล้วก็อย่างก็
แพรพลุงภู
พอดีทางท่านผอ.ปัญญาก็เป็น
เข้าสู่เวทีส
รุ่นพี่จบเกษตรมา
เศรษฐกิจ ก็ได้เป็นบางส่วนเนาะบางส่วนค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ก็เลยเห็นว่ามันมีความจำเป็นและสำคัญ ที่เราจะลงไปถึงกลุ่มเป้าหมายเราอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ในส่วนของพมเนี่ยก็จะมีเครื่องมือนะคะมีเครื่องมือที่เป็นรูปของเงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์นะคะแล้วก็เงินกองทุนที่สามารถให้กู้ยืมปลอดไม่มีดอกเบี้ย
ไม่มีดอกเบี้ย
ไม่มีดอกเบี้ย
เที่ยวร้านกาชาดงานประจำปี หอยหินล้านปี ที่นี้มีความเป็นมา หัวนาโมเดล น้ำตกเท่าโตเย็นฉ่ำอุรา
ก็เลยหาให้สองกลุ่มอยู่ที่นากลางอันนี้ค่ะคือ
ภูพานน้อยเลิศเลยล้ำค่า
ที่เราทำงานด้วยคือแผนที่จะทำงานปี 65ด้วยกันก็จะมีกลุ่มแปรรูปข้าวแล้วก็จะมียังสมาร์ทที่นาวังอันนี้ก็คือจะเป็นกล้วยตากอะค่ะแต่ก็สอบถามไปแล้วก็เบื้องต้นก็บอกว่าจะได้โรงอบแห้งของพลังงานด้วย
นี่คือมนตรา ขอ ง เมือง ภู
ครับ
อันนี้คือที่เราประสานไปค่ะ
ครับคืออย่างนี้กลุ่มที่เราประชาสัมพันธ์อยู่เนี่ย มันมีอยู่กลุ่มอะไรนะ มันเขาตั้งไว้มีกลุ่มอะไรนะกลุ่มยังสมาร์ทแล้วก็กลุ่มเครือข่ายเกษตรกร
ศนเอง
อืม
เราสามารถเข้าถึงคนในพื้นที่อยู่แล้ว เรารู้ว่า หมู่บ้านไหนมี จัดกลุ่มอาชีพอะไร
อืม
หรือนักเรียนคนไหนว่างงานนักเรียนคนไหนที่มีอาชีพอยู่แล้ว
อืม
ที่อยากจะรับการส่งเสริมอาชีพกศนสามารถที่จะเฟ้นหาบุคคลที่ อยากจะมีอาชีพนะคะใน ของส่วนต่างๆ ที่มีหลักสูตรต่างๆที่อยากจะให้เราเนี่ย หาบุคคลเข้าไปร่วมในกิจกรรมนะคะ
อืม
บุคคลที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมหรือหลักสูตรต่างๆที่ทุกหน่วยนำเสนอขึ้นมาค่ะเพราะว่าเราเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ถิ่นนี้มีความเป็นมา หัวนาโมเดล น้ำตกเท่าโตเย็นฉ่ำอุรา ภูผาน้อยเลิศลอยล้ำค่า นี่คือมนตราของเมืองลุ่มภู ศาลหลักเมืองพระวอพระธา นำพาสร้างบ้านแปลง เมือง
ก็ได้จะได้รู้อะค่ะ ก็คือข้อแรกคือจะเป็นสถานะครอบครัวก็คือคนที่ตอบอะค่ะจะเป็นเจ้าบ้านหรือว่าจะเป็นผู้อยู่ร่วมกับเจ้าบ้านอันนี้ก็ติ๊กไปเลยเนาะต่อไปคือข้อ2จะเป็นชื่อหัวหน้าครัวเรือนก็จะเป็นชื่อนางนายนางสาวก็เขียนไปเป็นข้อมูลของเราละค่ะเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรอายุเท่าไหร่ รหัสประชาชนรหัสประจำบ้านไม่ใส่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่อะค่ะตรงนี้ถ้า
ชื่อเสียงดังก้องหนองบัวลำพู เป็นเมืองน่าเที่ยวน่าอยู่ เชิดชูด้วยคุณธรรม มีศาลสมเด็จนเรศวรเทิดทูนหนุนนำเที่ยวชมภูเก้าภูพานคำแผ่นดินคำนำสี วิไล หนองบัวเรามีของดีมานาน กุดกวางไส้เป็นแหล่งโบราณเป็นตำนานเล่าขานลือไกล เที่ยวโนนสังกินปลาสีบุญเรืองเที่ยวบุญบังไฟ นากลางชมทอผ้าไหม สุวรรณคูหาเชิญมาเที่ยวกัน แพรพลุงภู เข้าสู่เวทีสากล
ในพื้นที่นะครับ
สร้างรายได้ชุมชน
ผมเอาโครงการลงมาทำ หลายโครงการนะครับ
สร้างคนสร้างงานสร้าง
ก็มีเกษตรกรเยอะอยู่ นะครับ แต่ว่าพอถึงวันที่จะเอาข้อมูลมาใช้จริงๆ
ไหว้หลวงภูผา
ไม่มีคนมาขึ้นทะเบียนนะครับ
เด่นสกาวทำเอ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาตรงไหนนะครับ
ราวัณ
แต่ว่า
เชิดชูนครเขื่อนคัน
ใน 56 รายที่มีอยู่นะครับ
บัวบาน
เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงเพื่อยังชีพนะครับ คือเป็นอาชีพรองนะครับ ไม่มีใครทำเป็นอาชีพหลักนะครับ
กาชาดงานประจำปี หอยหินล้านปี ถิ่นนี้มีความเป็นมา หัวนาโมเดล น้ำตกเท่าโตเย็นฉ่ำ
พูดถึงภารกิจนะคะของ
ภูผา
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ โดย
นี่คือมนตรา
ปกตินะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเราจะมีภารกิจนะคะ ในการส่งเสริมอาชีพนะคะให้กับ พี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ เยาวชนที่ มีอายุตั้งแต่ 15 ปีนะคะมันก็จะมีในหลาย แผนงานนะคะ
แพรพันลุงภู เข้าสู่เวทีสากล สร้างรายได้ชุมชน สร้างคนสร้างงานสร้างฝัน ไหว้หลวงภูผา เด่นสกาวทำเอราวัณเชิดชูนครเขื่อนขัน